ท้าวเวสสุวรรณผู้คุมประตูโลกวิญญาณ เจ้าแห่งยักษ์ และเทพผู้ขจัดภูตผีปีศาจ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านครับ มารับรู้เรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณ ที่ไม่ใช่แค่ความเชื่อครับ แต่คือการสืบทอดพลังแห่งการปกป้องจากยุคโบราณมาจนถึงปัจจุบันครับ ในสมัยโบราณกาลนานมาแล้วครับ เมื่อโลกเนี่ยยังปกคลุมด้วยอำนาจของสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น ท้าวเวสสุวรรณ หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อท้าวกูเวรมหาราช คือหนึ่งในจตุมหาราชครับ ผู้ปกครองทิศเหนือของจักรวาล ตามคัมภีร์ทางพุทธศาสนา พระเวสสุวรรณครับมีหน้าที่ปกครองดูแลบรรดายักษ์ ภูตผี และสิ่งมีชีวิตในแดนเปรต ท่านคือเทพผู้รักษากฎระเบียบไม่ให้สิ่งชั่วร้ายล้ำเข้ามารบกวนมนุษย์ อีกทั้งยังเป็นผู้เฝ้าประตูโลกวิญญาณ ผู้คอยดูแลไม่ให้ภูตผีข้ามแดนเข้ามาสู่โลกมนุษย์ได้ โดยในอดีตชาติของท่านครับ ท้าวเวสสุวรรณเคยเป็นพ่อค้าผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง มีนามว่ากุเวน ด้วยความศรัทธาในพระพุทธเจ้า ท่านได้อุทิศทรัพย์สินมหาศาลครับ สร้างโรงทาน ทำบุญแจกจ่ายแก่คนยากไร้ เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว ผลแห่งบุญครับ ทำให้ท่านเนี่ยได้จุติขึ้นไปเป็นมหาราชผู้ครองทรัพย์ มีหน้าที่ดูแลโลกยักษ์ และได้รับพรให้เป็นหนึ่งในสี่ท้าวจตุมหาราช ท่านได้ครองตำแหน่งเทพแห่งทิศเหนือครับ มีอำนาจในการขับไล่ปีศาจและรักษาความสงบเรียบร้อยในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ซึ่งรูปลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณมักปรากฏกายในรูปของยักษ์สีเขียวหรือสีทองครับ คาดพวงคาดหัวสูง ถือกระบองยาว เรียกว่ากระบองพลองเพชร เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ไว้ปราบปีศาจโดยเฉพาะ หากถือกระบองแนบอกหมายถึงการปกป้องคุ้มครอง แต่หากตั้งกระบองลงพื้น หมายถึงการปราบปรามและควบคุมวิญญาณ ซึ่งบอกตรงๆครับ ลักษณะการปักกระบองลงพื้นเนี่ย ผมเห็นบ่อยเลยนะครับผมตามวัดต่างๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหน้าวัดครับ โดยมีนัยยะก็คงหมายถึงการปกป้องป้องกันครับ ไม่ให้วิญญาณชั่วร้ายเนี่ยเข้ามาในวัดได้นั่นเอง แล้วเราจะบูชาท้าวเวสสุวรรณอย่างไร การบูชาท่านครับมักเน้นเพื่อขอป้องกันสิ่งชั่วร้าย แคล้วคลาด ปัดเป่าภูตผีปีศาจ รวมถึงเสริมโชคลาภทางด้านการเงิน อย่าลืมนะครับว่าท่านคือเทพแห่งทรัพย์สินด้วยครับ วิธีบูชาที่บ้านหรือว่าหน้ารูปเคารพแบบง่ายที่สุดสำหรับเราๆนะครับผม สิ่งที่ต้องเตรียมครับ จุดธูปเก้าดอก ดอกไม้สีแดงเก้าดอก ผลไม้ห้าอย่าง ขอเป็นผลไม้มงคลนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้วยน้ำว้า องุ่นแดง แอปเปิลแดง หรือพุทรา น้ำเปล่าหรือน้ำแดง บางท่านครับอาจใช้น้ำผึ้งเจือจางด้วยก็มีเหมือนกัน แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ หลังจากนั้นครับผมให้สวดมนต์ครับ ท่องคาถาบทอิติปิโสภควาครับ จนจบเลย แล้วตามด้วยคาถาท้าวเวสสุวรรณครับ วันละหนึ่งถึงเก้าจบ โดยคาถาท้าวเวสสุวรรณฉบับย่อที่เป็นที่นิยมที่สุดก็คงหนีไม่พ้นบทนี้ครับ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนัง สุขัง อะระหัง สุขโต นะโมพุทธายะ ซึ่งบทนี้ครับผมหลายๆคนครับที่ต้องทำงานด้วยการขับรถหรือว่าเดินทางไกลครับ ก็มักจะท่องบทนี้กันหลายท่านเลยทีเดียว โดยมีจุดประสงค์เพื่อคุ้มครองป้องกันภยันตรายที่อาจเจอหรืออาจเกิดขึ้นกลางทางครับ ส่วนสำหรับท่านที่ค้าขายนะครับผมก็อาจจะท่องตอนเช้าเวลาที่มาบูชาท่านครับ เพื่อให้มีเงินทองไหลมาเทมาค้าขายได้กำไรนั่นเองนะครับ ส่วนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับที่ผู้คนเนี่ยมักจะไปนิยมกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจริงๆมีหลายที่มากๆครับ ผมขอยกตัวอย่างสักห้าที่หลักๆก็แล้วกันนะครับ ที่แรกครับผมที่ค่อนข้างจะ popular ที่สุดเลยก็คือวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามครับ ศาลหลักประจำท้าวเวสสุวรรณในยุคนี้เลย คนทั่วประเทศครับมักจะนิยมไปขอพรเรื่องโชคลาภและการเงิน ที่ที่สองครับวัดไผ่เงินจังหวัดนนทบุรี เด่นด้านขจัดอัปมงคล เสริมบารมีและปัดเป่าคุณไสยครับ ที่ที่สามคือวัดสุทัศน์ครับในกรุงเทพมหานครเรานี่เอง ศูนย์รวมพลังของท้าวจตุมหาราชทั้งสี่เลยครับ บอกเลยว่าที่นี่ของจริงครับ สถานที่ที่สี่ครับคือวัดราชสัทธาธรรมจังหวัดปทุมธานี มีองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ขนาดใหญ่มากๆและงดงามมากๆครับ รับรองว่าได้เห็นแล้วเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงบารมีของท่านเลยทีเดียว และที่ที่ห้าครับคือที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานี ซึ่งที่คำชะโนดไม่ได้มีดีแค่องค์พญานาคนะครับ แต่ก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณที่งดงามอีกด้วย สถานที่เชื่อมต่อโลกมนุษย์กับพญานาคครับ ซึ่งเป็นจุดรวมพลังเลยครับ มีผู้บูชาท้าวเวสสุวรรณคู่กับพญานาคอย่างลึกซึ้งและมากมายที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานีด้วยเช่นกันครับ ส่วนสำหรับใครครับที่เคยไปกราบไหว้แล้วก็ขอพรท้าวเวสสุวรรณมาแล้ว อาจจะยังไม่เห็นผลครับทำไมพรยังไม่มาสักที บางทีคุณอาจจะทำผิดแบบไม่รู้ตัวก็ได้ครับ ซึ่งในคลิปนี้เองเนี่ยผมก็ได้รวบรวมครับเคล็ดลับที่สายมูรุ่นใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยบอกใครกันมาให้ท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับเราจะมาเปิดความลับว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านไม่ชอบอะไร และจะขอพรอย่างไรให้สมหวังได้อย่างรวดเร็วครับ แม้ว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านจะเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกและให้โชคลาภแต่ท่านก็เข้มงวดมากๆครับ เรื่องของสัจจะและความประพฤติครับ สิ่งที่ท่านไม่ชอบเลยครับ หนึ่ง คนผิดสัจจะ หากคุณบนบานแล้วไม่ไปแก้บนหรือว่าพูดลอยๆแล้วไม่ไปทำตามที่พูดไว้ครับ ท่านจะเมินเฉยคุณทันที และบางคนถึงขั้นโดนเตือนครับ ผ่านฝัน หรือมีอุปสรรคเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนก็มีเช่นกันครับ สอง ไม่โปรดเครื่องเซ่นที่ขาดศรัทธา หลายคนครับเอาของไปวางแบบขอไปทีครับ จิตใจเนี่ยไม่ได้มีความศรัทธาเลยครับผมธูปหมดดอกขนมหมดอายุนะครับผมผลไม้เหี่ยวเฉากุหลาบไม่สวยเอาไปวางแบบเนี้ย ท่านถือว่าเราไม่ได้ให้ความเคารพศรัทธาท่านเลยนะครับ และอย่างที่สามครับ ท่านไม่ชอบการขอพรด้วยความโลภ ถ้ามีเจตนาแค่ขอเอาแต่ได้อย่างเดียวครับ เห็นแก่ตัว ไม่คิดทำดี ไม่ศรัทธาจริง ท่านจะไม่รับรู้ครับ เพราะท่านคือเทพที่รักษากฎระเบียบ ไม่ใช่ตู้กดเงินอัตโนมัติให้กับคุณนะครับ เอาละคราวนี้ถ้าจิตใจคุณเนี่ยมีความศรัทธาท่านแล้วนะครับ เคล็ดลับครับการบนบานกับท้าวเวสสุวรรณให้สำเร็จ ผมมีให้ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ขอให้ชัด บนให้ตรงครับ อย่าพูดกำกวม เช่น ขอให้ทุกอย่างดีขึ้น เจาะจงไปเลยครับ เช่น ข้าพเจ้าชื่อนี้ นามสกุลนี้ ขอให้ผ่านสัมภาษณ์งานบริษัทนี้นี้นี้ ภายในหนึ่งเดือนด้วยเถิด หากสำเร็จ ข้าพเจ้าจะถวายบายสี ผลไม้ห้าอย่าง และท่องคาถาเก้าวัน อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ ขอชัดๆ พูดเคลียร์ๆครับผม ข้อที่สองครับ ใช้ของที่ท่านโปรดปราน เช่น น้ำแดง ดอกกุหลาบสีแดง ผลไม้สดครับ เช่นกล้วยน้ำว้า องุ่น แอปเปิลแดง หรือพุทรา อย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นก่อนหน้านั้นครับ รวมถึงบายสีพญายักษ์ก็มีเช่นกัน ธูปเก้าดอก อันนี้แจ้งไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้เป็นธูปเขียวเนี่ย จะขลังขึ้นเป็นพิเศษเลยทีเดียว เพราะถือว่าเป็นธูปประจำองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ และสุดท้ายครับ ท่องคาถาทุกวันจนครบตามสัญญา แม้จะยังไม่ได้ไปแก้บน ก็เริ่มสวดก่อนได้ เช่น บทสวดที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านั้นครับ อิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ จนจบเลย วันละเก้าจบเช้าเย็นครับ ช่วยเสริมแรงบุญให้พรเป็นจริงเร็วขึ้นครับ หรือกล่าวง่ายๆก็คือว่า ถ้าสัญญากับท่านว่าจะท่องบทนี้ทุกวัน ก็ท่องได้เลยครับ ไม่ต้องรอให้สิ่งที่ขอสำเร็จก็ได้นะครับ และสุดท้ายครับ เสริมบุญก่อนขอพร ก่อนจะขออะไรครับ ให้ท่านไปทำบุญก่อนครับ เช่น ปล่อยปลา ถวายสังฆทานนะครับ ทำบุญลงศพ อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาเทพยาดาทั้งหลาย แล้วค่อยมาขอพรครับ เพราะว่าบุญเนี่ยมันเป็นเหมือนทุนทรัพย์ครับที่เราเนี่ยต้องเอาไปแลกนะครับผม การเติมบุญก่อนจะยื่นคำขอจะทำให้พรเนี่ยมันลื่นไหลขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับ และหลังจากนั้นครับ ถ้าเกิดท่านฝันถึงยักษ์ หรือได้กลิ่นธูปลอยมาโดยไม่มีที่มาที่ไป แสดงว่าท่านได้รับรู้แล้วนะครับ อย่าลืมรีบไปกราบครับ หรือทำตามคำบนให้ครบครับ ใครที่สมหวังแล้วแต่ลืมแก้บน หลายคนเจอฝันเตือน หลายคนเจอชีวิตติดขัดแบบงงๆ ก็มีเหมือนกันนะครับ อยากให้ระมัดระวังตรงนี้ไว้ด้วยครับ ท้าวเวสสุวรรณเองเนี่ยไม่ใช่แค่เทพแห่งโชคลาภ แต่คือเทพแห่งความยุติธรรมและคำสัตย์ครับ ถ้าคุณศรัทธาและตั้งใจจริง สิ่งที่คุณขออาจจะมาเร็วกว่าที่คิด